ลูกน้อยมีไข้ค่ะแม่โบจะต้องป้อนยาให้ลูกกินขนาดเท่าไหร่คะคลิปนี้นะคะจะมาสอนคำนวณยาพารากันเนาะก็คำนวณยาพาราให้ลูกนะคะขนาดของยาพาราเซตามอลสำหรับเด็กนะคิดตามน้ำหนักตัวก็คือ สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมของยานะคะต่อน้ำหนักตัวเด็กหนึ่งกิโลกรัม สิบ มิลลิกรัมก็คือปริมาณพาราที่น้อยที่สุดนะคะแล้วก็สิบห้ามิลลิกรัมคือปริมาณยาพารา
มาก
ที่สุดนะคะต่อน้ำหนักตัวเด็กหนึ่งกิโลกรัมแล้วถ้าที่บ้านของคุณแม่นะคะมีเป็นพาราดรอปนะคะก็คือเป็นพาราขวดเล็กๆนะคะที่มีขนาดความแรงของยานะคะอยู่ที่หกสิบมิลลิกรัมนะคะต่อตัวยา ศูนย์จุดหก ซีซีนะคะเราจะคำนวณยาให้ลูกกินยังไงนะคะอันดับแรกเลยเราจะต้องรู้น้ำหนักตัวเด็กเนาะเอาน้ำหนักตัวลูกของเรานะคะยกตัวอย่างในกรณีนี้นะคะลูกหนักแปดกิโลเอาแปดกิโลนะคะมาคูณสิบก็จะได้เท่ากับแปดสิบเนาะจากนั้นก็นำแปดสิบนะคะมาคูณกับปริมาณของยานั่นคือ ศูนย์จุดหก เนาะแล้วก็หารด้วยความแรงของยานั่นคือ หกสิบ นะคะก็จะคิดออกมาได้เป็นตัวกลมคือต้องป้อนยาให้ลูกกินนะคะ ศูนย์จุดแปด ซีซี ค่ะที่บ้านของคุณแม่นะคะมีความแรงของยานะคะเป็นยาพาราคือขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมนะคะต่อยาห้าซีซีนะคะคุณแม่คำนวณดังนี้ค่ะนั่นก็คือคุณแม่จะต้องทราบน้ำหนักตัวของลูกก่อนเนาะยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะหนักสิบสองกิโลกรัมก็เอาสิบสองกิโลกรัมนะคะมาคูณกับสิบก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะจากนั้นนำหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะมาคูณกับปริมาณของยาก็คือห้าซีซีแล้วก็หารด้วยความแรงของยาคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะได้ออกมานั่นก็คือห้าดังนั้นนะคะคุณแม่ก็ควรที่จะตวงยาให้ลูกกินก็คือห้าซีซีค่ะคือถ้าที่บ้านของคุณแม่นะคะมีเป็นยาพาราเซตามอลนะคะที่มีขนาดความแรงของยาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อตัวยาห้าซีซีนะคะคุณแม่คำนวณดังนี้ค่ะอันดับแรกคุณแม่จะต้องรู้น้ำหนักตัวของลูกก่อนเนาะยกตัวอย่างเช่นลูกหนักยี่สิบกิโลกรัมก็เอาไปคูณกับสิบเนาะก็จะได้ออกมาเป็นสองร้อยจากนั้นนำสองร้อยนะคะมาคูณกับปริมาณของยานั่นคือห้าซีซีเนาะแล้วก็หารด้วยความแรงของยาคือสองร้อยห้าสิบนะคะก็จะได้ออกมานั่นก็คือคุณแม่จะต้องตวงยาให้ลูกกินนะคะสี่ซีซีค่ะ ท้ายนะคะถ้าลูกน้อยมีไข้จะต้องตวงยาให้ลูกกินเท่าไหร่นะคะคลิปนี้มีสูตรที่จำแบบสั้นๆง่ายๆมาฝากคุณแม่กันค่ะก็คือถ้าที่บ้านของคุณแม่นะคะมีเป็นยาพาราชนิดเป็นยาพาราดรอปนะคะความเข้มข้นของยาจะอยู่ที่หกสิบมิลลิกรัมต่อยา ศูนย์จุดหก ซีซีนะคะทานครั้งละเท่ากับน้ำหนักตัวของเด็กนะหารด้วยสิบนะคะก็จะได้ปริมาณของยาออกมาค่ะแต่ว่าถ้าที่บ้านของคุณแม่นะคะมีเป็นยาที่มีความเข้มข้นของยาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อยาห้าซีซีนะคะก็ทานครั้งละเท่ากับน้ำหนักตัวเด็กนะหารด้วยสองก็จะเป็นจำนวนยานะคะที่เป็นซีซีเนาะแล้วก็ถ้าที่บ้านของคุณแม่นะคะ มีเป็นยาพารานะคะที่มีความเข้มข้นของยาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อยาห้าซีซีนะคะก็ควรทานครั้งละเท่ากับน้ำหนักตัวของเด็กนะคะหารด้วยสี่นะคะก็จะได้เป็นจำนวนของยานะคะเป็นซีซีนะคะเฮ้เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยยังไงคุณแม่นะคะก่อนใช้ยาต้องปรึกษาแพทย์และก็เภสัชกรนะคะก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ และก็ต้องคำนวณให้ถูกต้องก่อนที่จะป้อนลูกด้วยนะ